ก็มีสองดอก พ้อเห็ดปวกตาบ เอ้ยสองสองดอกครับ สองจูมนะครับ เก็บบ่ค่อยงามปานใดนะครับเด้อ ป๊าบโอ้ อืมเห็ดระโงกบานสองดอก มาหน้าครับ มาเห็นพอดี บ่ได้เอาอิหยังมามีแต่มีด อื้อ อื้อ เออสองดอก เดี๋ยวค่อยไปหน้า เดี๋ยวค่อยมาลองหามึงอีกครับ พ้ออีกสองดอก อันนี้มีดนี่ผมเหน็บใส่รถมาอยู่เด้อครับนี่ มีด เหน็บใส่รถมาตลอดอยู่ แต่ว่า บ่ได้มีกระตาบ่ได้มีหยังมานะเดี๋ยวค่อยสิคือเมื่อหน้าก่อน ค่อยสิมาใหม่ แต่ว่าคนก็เต็มโคกแล้ว อุ้ยงามแฮงนะครับเด้อ ค่อยไปขูดขี้ดินออกขูดบ่ถนัด นี่ล่ะครับ ถ้าย่างมาเล่นๆนี่พ้อโลดถ้าหาอีหลีนี่คือสิบ่พ้อดอกผมว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันมื้อนี้ยามเช้าๆครับ หลังจากที่ไปย่างเซอร์เวย์เบิ่ง เห็ดแล้วนะครับเพิ่นซาว่าเห็ดออกผมก็เลยไปย่างเบิ่งนะครับบ่ได้เอาหยังไปดอกได้แต่มีดเล่มเดียวนะครับมีดผมติดรถมอไซค์ไปตลอดนะครับ เพราะว่ายามเข้าโคกเข้าป่านี่เพื่อเฮาเห็นอีหยังเฮาค่อยจะเอามีดมาใส่ได้นะครับมื้อนี้ พาพี่น้องเข้าป่าแต่เช้าๆครับกับกัปตัน <laughs> กัปตันน้อย ไปครับสิได้คือเพิ่นบ่คนเต็มโคกเต็มป่าแล้วล่ะครับ เก็บเห็ดระโงกโอ้ในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ไปเบิ่งกันผมบ่ได้เก็บโดนแล้ว นี่บ่ทางนั้น สิทันเข้าเจ้าบ่นะครับคนจอดรถเต็มโคกเต็มป่าเลยมากับพ่อครับ แต่ว่าพ่ออยู่อีกทางหนึ่ง ไปเบิ่งหม่องเก่าหม่องมันเคยออกนะครับ พ่อไปแล้ว หมู่หนึ่งพ่อสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับผมพอแล้วครับเห็ด
หมู่หนึ่งเนาะพ่อ
หมูหนึ่งครับ
อันนี้เบิ่งไข่มัน
แข้งไข่แข้งดอกบานดอกก็บานครับ
เบิ่งกัปตันเบิ่ง ชึบ นี่ ไข่หนึ่ง มาทางพี่เอาพ่อเป็นคนเก็บก็ได้บ่ถนัดไหม เอามีดหน่อยบ่ โอเคครับ อู้นทางพุ่นก็มีหลายดอกอยู่หมู่นี่ มึงกัปตันมึง
โอ้
ฮักทิมรถว่าขานบ่งาม
เอาอีกคนวะ
พี่มาทางพี่ครับพี่ โอ้ยปุ่น สองดอก งามงามดอกหนึ่งดอกใหญ่เลย อืมไข่หนึ่งพอปาดขี้ดินออกเนี่ย นั่นได้ปาด พึ่งเขามาเลยครับนี่โอ้เห็ดออกคือเพิ่นว่าอีหลี เอาใส่เลย นี่ดอกหนึ่งโอ้หมูนี่หลายดอก พี่พอไข่หนึ่งนะ
นี่
โอ้เน่าบ่บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาบ่ต้องเอา
มันเอา
เน่า
มันเอา เห็ดมันออกไม่สั่น
มันเห็ดเน่า กำลังเป็นไข่ ไปครับอยู่ทางพี่ อืมพี่ไข่หนึ่ง งามแห้งเลยปาดขาออก บ่ได้ใส่กันสั้นครับอันนี้เป็นขาตั้งกล้องธรรมดานะครับ เดี๋ยวถือเลขก่อน สิได้ซื้อขากันสั้น เอาแยกทางกันก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวสิบ่ท่านเข้าเจ้าคนกับมาหาหลายคือกัน เพราะว่าแยกทางกันไปดีกว่า กัปตันมาน้ำไผ่ล่ะ ไปครับย่างไปเรื่อยๆพูนครับอู้ดอกบานเลย นี่มีจักดอก ขาว สองดอกป่ะ นี่ครับดอกหนึ่งพูนดอกหนึ่งโอ้งามแห้งงามแห้ง กัปตันได้เหยียบเด้อบักหลาเด้อ มันนี่ขาบ่เอาดอก เอาซ้ำนี้ก็พอ เอาไว้มันเป็นเสือนำ โดนๆนะครับถ้าคนสิได้เก็บเห็ดเทื่อหนึ่ง บ้านผมบ่ค่อยมีโคกมีปลาเห็ดปานใด นี่ งามแห้ง พ่อเห็ดปวกตาบ เฮ้ย เฮ้ยอีหยัง เออเครือน้ำอีหยัง โอ้ เห็ดปวกตาบดอกเป็นไง กัปตันยะเอว โอ้จะย่างไปเบิ่งหมองมันเคยออกเห็ดระโงก ตามสายคลองน้ำ คนมาเก็บก่อนแล้ว มันเป็นผีปราสาทครับคนน่าสิ บ่ค่อยกล้าเข้ามันได้ สองไข่เอ้ยสองสองดอกครับ สองจูมนะครับเก็บบ่ค่อยงามปานใดนะครับเด้อ ว่าผมบ่แม่น นักเก็บเห็ดตัวยง <laughs> อืมเสียงรถคนมาแล้วผมไปผีปราสาทก่อนครับไม่สิว่าทันโอ้โห อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดละโอ้วันนี้คือไงแห้งแท้โอ้โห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  ปาด โอ้มันเคยออกมาหากินหมองเก่าอีกแล้วครับ ปาบโอ้ โอ้ยบ่ถนัด อิชาปาดเห็ดละโงกนะครับเด้อบ่แม่นเห็ดละงาก เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นลางคนเพิ่นสิว่าเห็ดละงาก โอ้ถ้าเป็นไข่นี่ซ้ำกำปั้นพุ่นนะครับนี่ โอ้มันเน่า ปาดออกจังหน่อย นี่ปาดออกไปเลย อืม งามแห้ง ก็มีสองดอก โอ้โหดอกนี่มั้ย เก็บสาหน่อยเด้อครับเด้อ อืม โดนๆค่อยสิได้เก็บเห็ดเทื่อนึงครับ พอเห็นนี่ดอกนึง อันนี้จะเป็น ดอกกระทือปลาด้วยครับเด้อ นี่ สามารถกินได้นะครับดอกกระทือปลา ดอกนี้สวย เนี่ยครับกินข้างในมันนะครับนี่ตัวนี้ขาวๆนี่ กินข้างในมัน หรือว่า บางคนเพิ่นก็กิน อ่าอิหยังล่ะ บางคนเพิ่นก็กินนออ่อนมันนะครับ มันจะมีนออ่อนขึ้นมานำคือคานี่แหละครับ เอาครับถึงหน้าแล้วเรียบร้อย นี่ผลงานมื้อนี้ ได้หลายเติบ พอได้แกงครับ แกงหม้อใหญ่เลยล่ะ พุ่นโอ้ย บ่กล้านั่นเดี๋ยวมันสิเละ มีแต่ดอกงามๆได้ประมาณจักโลหนึงนี่แหละครับ ถือว่าหลายเด้ครับซ้ำนี่ เพราะว่าบ้านผม มันบ่มีป่าเก็บเห็ด อันนี้หอยน้อยน้ำท่วมแล้วบ่ แต่ว่าก็เริ่มไม่เห็นโตเลยแล้วครับ จักเดือนหนึ่งก่อนผมค่อยสิให้กินหัวอาหารพุ่นเป็นน้อยลอยน้ำเล่นอยู่พุ่น โอ้ยเอา โอเคครับพี่น้องครับพ่อได้แกงเดี๋ยวให้แม่มาแกง เอาสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีอีหยังหลายเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจในผมนำนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับกัปตันให้หยังบักละ เอาไปแล้วครับสวัสดีครับ